สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเรา คำว่า Soft Power เป็นคำติดหูผู้คนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตีความหมาย ให้เข้าใจโดยง่ายคือพลังแห่งวัฒนธรรม ที่ช่วยสร้างการรับรู้ต่อนานาชาติ และหากจะให้หยิบยก Soft Power เรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญ ทำให้นานาชาติรู้จักประเทศไทยเห็นจะเป็นเหล่าบรรดาเมนู อาหารไทยที่สร้างชื่อเสียงตลอดมา ยิ่งในช่วง 2-3 ปีมานี้อาหารไทยหลากหลายเมนูได้รับการยกย่องให้ติดอันดับอาหารที่ดีที่สุดของโลกมากมาย วันนี้แอบรวบรวมมาบอกกัน พร้อมเหตุผลว่าทำไมอาหารไทย ถึงได้ถูกปากนานาชาติได้มากขนาดนี้ อาหารไทยที่ติดอันดับความนิยมในหมู่ชาวต่างชาติ มายาวนาน นั่นคือผัดไทย ส้มตำ และต้มยำกุ้ง ทั้ง3เมนูเสมือนเป็นภาพจำที่ทำให้ต่างชาตินึกถึงเมืองไทย แถมทั้ง3เมนูยังมีความเหมือนกันตรงที่มีรสชาติจัดจ้านหวานอมเปรี้ยวและเผ็ด ซึ่งต่างไปจากเมนูอาหารตะวันตกโดยส่วนใหญ่ และแม้ว่าส้มตำหรือต้มยำกุ้งจะมีความเผ็ดไปบ้างแต่ด้วยความเข้มข้นในรสชาติ จึงทำให้ยังเป็นเมนูต้อนรับชาวต่างชาติได้เหมือนเดิม เมื่อปี 2022 ต้มยำกุ้งได้รับการจัดอันดับให้ติด1ใน 20 เมนูซุปที่ดีที่สุดในโลก โดยเว็บไซต์ CNN Travel ส่วนส้มตำติดอันดับ 6 เมนูสลัดที่ดีที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของ Taste เว็บไซต์รวบรวมสูตรอาหารและการรีวิวจากนักวิจารณ์อาหารทั่วโลก ด้านผัดไทย ก็ไม่น้อยหน้าติดอันดับ 4 เมนูอาหารยอดนิยม ที่ถูกสั่งผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่ในสหรัฐอเมริกาประจำปี 2023 เช่นกัน และก็ยังมีอาหารคาวหวานที่ติดอันดับโลกกันทั่วหน้า นอกจากเมนูเจ้าประจำอย่างส้มตำต้มยำกุ้ง และผัดไทย ยังมีอาหารไทย ประเภทอาหารคาวอีกหลายชนิด ที่มาแรงถูกยกให้เป็นเมนูแสนอร่อยในมุมมองของชาวต่างชาติ อาทิแกงมัสมั่นเคยได้รับการย้องให้เป็นเมนูอาหารที่ดีที่สุดแห่งปี 2021 จากเว็บไซต์ CNN Travel ส่วนในปี 2023 นี้เมนูรสจัดจ้านอย่างพลากุ้งติดอันดับ 9 เมนูสลัดที่ดีที่สุด ในโลกรวมไปถึงแกงพะแนง ก็ได้รับการยกให้เป็นอันดับ 1 เมนูสตูที่ดีที่สุดในโลก โดยทั้งสองเมนูเป็นการจัดอันดับจาก Taste Atlas เว็บไซต์ด้านอาหารชื่อดังนั่นเอง ในส่วนของเมนูอาหารหวานก็ไม่น้อยหน้าชาติใดในโลกเช่นกันเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมาข้าวเหนียวมะม่วง ได้รับการจัดให้เป็น1ใน 50 เมนูอาหารและขนมยอดนิยมทั่วโลกจากเว็บไซต์ของ CNN International ส่วนปาท่องโก๋และเครื่องดื่มอย่างชาไทยเย็นก็ติดเข้าไปอยู่ในอันดับอาหารเลิศรสโดยปาท่องโก๋ติดอันดับ 5 ของหวานสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุด ในโลกปี 2023 และชาไทยเย็นติดอันดับ 7 เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ที่อร่อยที่สุดในโลกปี 2023 จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ Tasteless ทำไมอาหารไทยถึงถูกปากนานาชาติ สาเหตุที่เหล่าบรรดาเมนูอาหารไทยเป็นที่ถูกปาก และรสชาติเป็นที่ถูกใจอย่างที่บอกไปคือมีรสชาติเปรี้ยวหวานและเผ็ดเป็นตัวนำ นอกจากนี้การปรุงยังมีเอกลักษณ์รวมถึงใช้เครื่องเทศที่มีความเฉพาะตัวเหล่าวัตถุดิบที่นำมาปรุงมีคุณภาพ และมีราคาไม่แพงและประการที่สำคัญที่สุดอาหารไทยมีความหลากหลาย และมีลูกเล่นที่ปรับเปลี่ยนได้หลายแบบรวมทั้งสีสัน ยังน่ารับประทานทั้งหมด จึงทำให้หลายๆ เมนูอาหารไทย เข้าไปนั่งในใจนักชิมต่างชาติตลอดมาและตลอดไป ปัจจุบันมีร้านอาหารไทยตั้งอยู่มากกว่า 12,000 ร้านทั่วโลกนับเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกามีร้านอาหารไทยอยู่มากกว่า 500 ร้าน ปี 2564 การส่งออกสินค้าอาหารของไทย มีมูลค่ากว่า 1,107,450 ล้านบาท โดยเป็นประเทศผู้ส่งออกอาหารอันดับที่ 13 ของโลก ที่ผ่านมามีความพยายามยกระดับและส่งเสริมตลาดอาหารไทย ให้เติบโตในต่างประเทศมากขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นโครงการที่ชื่อไทยซีเล็กโดยเป็นการมอบเครื่องหมายที่การันตีว่าร้านดังกล่าว เป็นร้านอาหารไทยที่มีรสชาติแบบไทยแท้ อาหารไทยยังคงเต็มไปด้วยเสน่ห์ทั้งจากคนไทยและชาวต่างชาติ นอกจากจะเป็นพลังแห่งวัฒนธรรมให้เกิดความเป็นที่รู้จักแล้ว ยังเป็นการถ่ายทอดศาสตร์แห่งอาหารจากรุ่นสู่รุ่นอีกด้วย เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับอาหารไทยเรานะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ อาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารที่ยอดเยี่ยมของโลกมันโด่งดังไปทั่วโลกพอสมควรมาจากสหราชอาณาจักรฉันคิดว่าฉันเข้าใจอาหารเอเชียแล้ว เนื่องจากอาหารจีนและอินเดียฝังลึกอยู่ในแวดวงอาหารของอังกฤษฉันดีใจ ที่ได้รับการพิสูจน์ว่าผิดมันเหมือนกับการค้นพบสีสันใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่อาจจินตนาการได้ก่อนที่จะได้สัมผัสมัน แน่นอนว่ามีการทับซ้อนกับอาหารเอเชียสไตล์อื่นๆ โดยเฉพาะมาเลและจีน แต่วิธีการรักษาสมดุลของความเค็มหวานเปรี้ยวและเผ็ดนั้นเป็นเอกลักษณ์อย่างแท้จริง เมนูโปรดตลอดกาลของฉันก็คือแกงเขียวหวานไก่ ส้มตำบะหมี่ผัดไทยไก่ กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์และพริกแห้ง และความเผ็ดร้อน ที่น่าประหลาดใจของสลัดเนื้อมันเทศอร่อยมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ รสชาติอาหารไทยที่ยอดเยี่ยมมากมายที่คลุกเคล้ากันอย่างน่าอัศจรรย์หวานเค็มเผ็ดเปรี้ยวและเข้มข้น และในประเทศไทยก็มักจะใช้วัตถุดิบ ในท้องถิ่นที่สดใหม่ส่งประสบการณ์การรับประทานอาหารที่เหนือชั้น ความคิดเห็นต่อมาอีกนะครับ ในบรรดาประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย มีอาหารที่ทรงพลังมากอย่างแน่นอนประเทศต้นกำเนิดของฉันอินโดนีเซียก็มีอาหารอร่อยเหมือนกันแต่ฉันชอบอาหารไทย เพราะว่าดูเหมือนพวกเขาจะชอบอาหารทะเลและผลไม้เมืองร้อนพอๆกับฉัน ดังนั้นอาหารไทยที่ฉันชอบคือ ข้าวเหนียวมะม่วง ฉันประทับใจจานนี้มาก เพราะที่อินโดนีเซียเราก็กินข้าวเหนียวเหมือนกันแต่ไม่มีมะม่วงเพิ่มเลยพบว่าคนไทย ประทับใจกับขนมชนิดนี้มาก นี่เป็นสิ่งแรกที่ฉันมองหาในร้านอาหารไทย ก่อนที่จะตัดสินใจว่าต้องการอาหารจานไหน ความคิดเห็นต่อมา ฉันคิดว่ามันดีที่สุดในโลกเกณฑ์ของฉันคือ 1. ความเผ็ด 2. ความหลากหลาย 3. ความเผ็ดร้อน อาหารไทยพยายามสร้างความสมดุลให้กับส่วนต่างๆของเพดานปากได้แก่เค็มหวานเผ็ดและเปรี้ยว ซึ่งเป็นผลงานที่น่าอัศจรรย์อาหารไทยมีสมุนไพรที่ฉันชอบอยู่2ชนิดได้แก่ตะไคร้และใบมะนาวว่าคนไทยสามารถใช้ส่วนผสมแทบทุกชนิด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นตับหมูมะเขือยาวไข่ต้มและอื่นๆ โดยการปรับสมดุลทั้ง4ส่วนของเพดานปากส่วนต่างๆของประเทศมีส่วนผสมที่ยั่วเย้าแตกต่างกันเล็กน้อยเครื่องแกงมีความงดงามคุณต้องพยายามทั้งหมด เพื่อบอกว่าคุณมีชีวิตอยู่จริงๆพูดตามตรงว่าอาหารเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนั้นงดงามมากแต่อาหาร ไทยถือเป็นจุดสูงสุดของการทำอาหารที่งดงามที่สุดในโลกหากทุกอย่างเป็นไปด้วยดีฉันจะเกษียณในประเทศนี้เพื่อจะได้ทานอาหารต้นตำรับให้ได้มากที่สุดมันคุ้มค่ามาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ สาเหตุที่ฉันชอบอาหารไทยก็คืออาหารไทยเป็นเรื่องของความสมดุลสร้างความกลมกลืนระหว่างรสหวานและเปรี้ยวร้อนและเค็มสมุนไพรสดที่มีกลิ่นฉุนเช่นตะไคร้และข่าช่วยลดเครื่องเทศที่เผ็ดร้อนได้ ซอสรสเค็มปรุงด้วยน้ำตาลและชดเชยด้วยกรดเช่นมะนาวและมะนาว หากคุณต้องการค้นหาเหตุผลหนึ่งอาจเป็นเพราะความสมดุลที่ลงตัวระหว่างรสชาติและรสชาติที่ผู้คนชื่นชอบแน่นอนว่ามันเป็นมากกว่านั้นอาหารไทยเป็นอาหารประจำภูมิภาคตั้งแต่ภาคใต้ตอนล่างไปจนถึงภาคกลางและภาคเหนือที่ได้รับอิทธิพลจากอีสานอาหารที่แตกต่างไม่แพ้วัฒนธรรมการทำอาหารอื่นๆในภูมิภาคอย่างไรก็ตามอาหารไทยยอดนิยมซึ่งเป็นที่รู้จักนอกประเทศไทยเป็นเมนูที่คุ้นเคยมากที่สุดและชื่นชอบมากที่สุด เรื่องราวที่แอดนำมาเสนอวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไป